สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 9 นะครับ9พฤษภาคม 2567 นะครับฮานอยปกติก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางเท่านั้นนะชนชอบหรือใครชอบหรืออะไรค่อยนำไปใช้เป็นอย่างอื่นให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสาธุสาธุทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือก็หมายความว่า มีอยู่มีกินนะครับ <coughs> พอแล้วเนาะมีอยู่มีกิน <coughs> เงินเดือนประจำเนี่ยเก็บนะ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บครั้งแรกนี่ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ จะยากนะครับยากมากเลยนะ เก็บครั้งแรกนี่ก้อนแรกเลยเนี่ย ตั้งใจตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บให้ได้สัก10,000อย่างเงี้ย อายุสัก เพิ่งจะทำงาน ตั้งใจว่าจะเก็บ10,000โอ้ยากมากเลย หมื่นแรกอ่ะถ้าเกิดใครตั้งใจว่าจะเก็บ 1,000 เนี่ย 1,000 แรกจะยากมาก ใครตั้งใจว่าจะเก็บ 100,000 100,000 แรกจะยากมากใครตั้งเป้าว่าจะเก็บ1 ล้านบาทอย่างเงี้ย1 ล้านบาทแรกจะเก็บยากเลยพอผ่านล้านที่แรกแล้วล้านที่2ล้านที่3ล้านที่4ง่ายมากเลยคราวนี้ง่ายจริงๆเลย10,000ก็เหมือนกันตั้งเป้าว่าจะเก็บ 10,000 บาทหมื่นที่2หมื่นที่3ง่ายเลยคราวนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรมัน อันแรกเลยอันแรกจะมีอุปสรรคมากเลยเดี๋ยวไปจ่ายอันนั้นเดี๋ยวมีภาระอันนั้นเดี๋ยวมีภาระนี้มันติดขัดอยู่เรื่อยเลยประมาณนี้นะครับกว่าจะฝ่าด่านตรงนี้ได้ก็ ยากมากขอให้ทุกท่านสู้ๆนะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ9 พฤษภาคม 2567 นะฮานอยปกตินะครับเด่น1กับ2นะครับเน้นที่1กับ2นะ1อะไรคราวนี้15 25 16 2 26 17 27 18 28นะครับ828นะราคานี้ก็มาดูที่56 78นะครับคู่ของเขานะครับประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยครับ <coughs> เด่นนะครับ1กับ2นะเลขต่ำนะขอฟันที่1แล้วกันนะครับ1อยู่ตรงนี้เด้อ1ตรงนี้นะครับ15 51 16 61 17 71 18 81นะครับประมาณนี้นะครับ5 6 7 8เนี่ยไปวินกับ1 2นะครับประมาณนี้นะ ขอฟันตรงที่1นะใครชอบ2ก็จัดไปนะครับเอา ใครชอบ2ก็จัดไปนะใครชอบ2ก็จัดไปนะครับฟันตรงที่1นะครับตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ1นะ รูดวิ่งนะครับเป็นหลักนะส่วนคู่เจาะนี่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อาจารย์จับคู่ไม่ค่อยเก่งให้ระมัดระวังด้วย เด่นมาก็ขอให้บุญละขอให้เป็นบุญแล้วล่ะถ้าเด่นมานะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับฮานอยปกติมีเท่านี้นะครับออก6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับอย่าลืมตั้งเป้าเก็บเงินนะ เริ่มต้นที่1 ล้านบาท1 ล้านบาทเนี่ยโอ้ยากมากเลยแรกๆพอล้านที่2ล้านที่3ยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆนะล้านที่4ล้านที่5ล้านที่10ยิ่งง่ายขึ้นเลย พอเราผ่านฝ่าด่านแรกแล้วก็สบายสบายละขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับสวัสดีครับ